สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการรถบ้านหลักหมื่น FF Car นะครับผมวันนี้นะครับมีรถเก๋งอีกหนึ่งรุ่นนะครับมานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี นะครับชาวรถบ้านหลักหมื่นนะครับผมวันนี้นะครับเปลี่ยน location กันหน่อยนะครับผมนะอ่าเปลี่ยน location นะครับเป็นบรรยากาศบ้านสวนนะครับนะอ่าวันนี้นะครับบรรยากาศบ้านสวนนะครับนะอ่าวันนี้เปลี่ยน location รีวิวรถกันหน่อยนะครับนะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ รถคันนี้นะครับผมเป็น Mitsubishi Lancer นะครับนะ จี แอล นะครับ Lancer เอ็กซ์ ไอ คันนี้นะครับผมนะ Mitsubishi นะครับ ปีนะครับ หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับนะนี่ตามเล่มเนี่ยครับนะเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับเป็นเครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้แท้โรงงานรถมือเดียวป้ายแดงนะครับนะรถเป็นของนะครับนะ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับนะ ของสมุทรปราการนะครับนะคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับปลดเกษียณแล้วนะครับนะอ่าเจ้าของขับไม่ไหวแล้วนะครับนะ อ่าอายุนะมี <laughs> มีอายุแล้วนะครับผมนะนะน่าจะเจ็ดสิบได้แล้วนะเนี่ย <laughs> นะปลดระวางนะครับนะเล่มเอกสารชุดโอนครบเหมือนเดิมนะครับนะป้ายภาษีไม่ขาดนะครับนะก็ขาดนะกลางปีนี้นะครับนะรถ นะเราก็มาดู detail รอบคันนะครับเดี๋ยวดูไล่รายละเอียดไปนะครับผมนะรถคันนี้สีไม่สวยนะครับนะตีให้สี สี่สิบ-ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะรถคันนี้แต่นะครับบอดี้เดิมดีมากนะครับนะรถคันนี้บอดี้เดิมดีมากแล้วก็นะข้างหน้าเหมือนตัวนอกเลยคันนี้นะครับผมนะน่าใช้นะขับดีนะครับพวงมาลัย power นะครับภายในสวยนะครับนะเล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาดโอนได้ทั่วประเทศไทยเลยคันนี้นะระบบไฟติดครบหมดนะเห็นไหมข้างล่างก็จะมีเหมือนตัดหมอกมาให้ด้วยนะเห็นไหม เป็น แอล อี ดี นะครับนะแล้วก็ซ้ายขวามุมซ้ายขวานะอืมแล้วก็ไฟหน้าก็ใสๆนะครับผม ไฟแก้มติดครบนะแล้วก็ยางปียี่สิบสี่นะครับยางปียี่สิบสี่นะยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้านะเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมานะหมื่นหนึ่ง เจ้าของไปเปลี่ยนมาหมื่นหนึ่งคันนี้ยางปียี่สิบสี่ครับนะนี่ ยี่สิบสี่ทั้งหมดสี่เส้นเลยนะ ยางปียี่สิบสี่ทั้งหมด สี่เส้นเลยนะ ผมไม่ได้เช็ดยางดำให้แล้วผมเช็ดยางดำให้นะคันนี้นะครับนะอ่า มารีวิวก็สดๆได้รถจะมาสดๆนะก็ห่างหายไปประมาณสักเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ ก็ติดธุระนิดนึงนะครับนะขนย้ายนะครับนะขนย้ายนะเอาบรรยากาศดีๆนะครับนะให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูมั่งนะครับผมนะบรรยากาศวัดนะครับดูเบื่อแล้วนะ <laughs> ใครที่ติดตามอยู่ก็บรรยากาศเดิมๆนะอ่ะดูดูสีรอบคันนะก็จะมีแตกงี้นะแตกระแหงนะครับมีแตกงี้นะอ่าหลังคาสวยนะคันนี้หลังคาสวยนะแล้วก็ขอบเลนนะรอบคันอย่างเงี้ยสวยเลยนี่ดู นะสวยนะ นี่ก็กระจกมิตซูแท้นะครับสวยเลยนี่แท้ทั้งหมดเลยนะนี่ กระจกแท้เดิมโรงงานนะครับนะคันนี้กระจกไฟฟ้าปรับได้ทั้งหมดสี่บานเลยคันนี้นะ ฟิล์มนะครับตีให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่ากันแดดกันฝนสบายแอร์โคตรหนาวเครื่องเล่นเพลงเทปโบราณ <laughs> เทปโบราณนะครับนะอ่าเนี่ยมีร่องรอยนะ ก็ไม่ได้สีนะช่องผมผมก็บอกแล้วผมไม่ได้ซีเรื่องสีนะครับเน้นใช้งานคันไหนเครื่องดีเกียร์ดีนะเน้นใช้งานผมก็เอามารีวิวให้ พี่ พี เอฟ ซี นะของเราได้ชมกันนะครับแผงประตูสวยหมดเลยสี่บานแล้วก็ภายในสะอาดด้วยนะครับผมนะภายในสะอาดดีนะครับผมนะอืมนี่มานะครับไฟติดครบนะครับนะไฟเลื่อนอย่างนี้นะครับนะอ่าเลื่อนอย่างนี้แล้วก็ลำโพงข้างหลังอยู่ครบหมดนะครับนะทุกจุดทุกดอกนะครับนะอยู่ครบนะแล้วก็นี่นิ่มๆเลยนั่งได้หลายคนนะครับนะพื้นพรมสะอาดสะอ้านครับผมนะ แผ่นรองเท้าก็สะอาดสะอ้านนะครับ อ่าแล้วปิดประตูประตูแน่นนะครับมันแน่นทุกประตูเลยนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟก่อนนะครับก่อนที่ไฟจะหมดนะอ่า นี่ปิดแล้วนะครับผมนะมีเตือนด้วยกระจกไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานได้ออโต้บานหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นระบบ central lock นะครับนะใช้งานได้ทั้งหมดนะครับนะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แท้โรงงานนะครับนะคันนี้เกียร์ออโต้แท้โรงงานเครื่องเล่นเพลงแบบเก่านะครับนะมีเทปให้ด้วยนะครับนะ นี่มีเทปให้ด้วยนะนี่สามสี่แผ่นอยู่ในนี้ <laughs> มีเทปให้ด้วยนะใครอยากฟังแบบเพลงโบราณโบราณนะครับนะอืมนี่อันนี้เบิกใหม่มาแล้วเนี่ย เบิกใหม่มาเนี่ยถุงพลาสติกอยู่อย่างนี้เลยนะครับผมอืมมาดูห้องเครื่องกัน มาชมห้องเครื่องกันแล้วก็ชมฝาท้ายกันนะอ่ะ มาชมห้องเครื่องกันไฟไอ้นี่ผมยังไม่ได้ปิดเลย นะครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังราคากันราคาย่อมเยาเหมือนเดิมนะครับแบตเปลี่ยนใหม่หนึ่งลูกนะครับนะแบตเปลี่ยนใหม่หนึ่งลูกนะครับนะระบบกรองนะครับนะไส้กรองเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับนะของเหลวนะครับต้องไปเช็คนะครับนะเจ้าของเก่าไม่รู้ว่าเปลี่ยนมาระยะไหนแต่เดี๋ยวผมเช็คให้ให้ไม่ขาดนะครับน้ำยา R นะครับนะ หนึ่งสามสี่นะครับผมตัวนี้น้ำยาใหม่นะครับนะอ่าก็ประมาณนี้ครับผมนะใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมแล้วก็พัดลมไฟฟ้าหน้าเครื่องสองนะสองตัวอย่างนี้ไม่ต้องห่วงครับนะหนึบๆนะครับคานเดิมนะครับนะเม็ดสปอนอยู่ครบหมดนะครับผมนะรถเก่าแต่เม็ดสปอนอยู่ครบนะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเม็ดสปอนคมๆอย่างนี้เลยนะเห็นไหมนี่เม็ดสปอนคมๆอย่างนี้เลยนะ ก็ไม่ได้ทำความสะอาดห้องเครื่องแต่ห้องห้องเครื่องดูดูเดิมนะเดิมหมดเลยนะ มีแค่สายหัวหัวหัวเทียนเนี่ยไม่เดิมเนี่ย <laughs> สายหัวเทียนแต่งนิดนึงนะอ่าแล้วก็เป็นอาจานจ่ายนะลูกหนึ่งน่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะระบบปัดน้ำฝนนะครับนะใช้งานได้ครบหมดนะครับรถคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะอ่ะเป็นหัวฉีดแล้วนะ พี พี เอฟ ซี นะครับนะนี่เป็นสิบสองวาล์วนะครับนะเป็นเครื่องหัวฉีดแล้วนะครับนะอ่า อ่ะนี่ประมาณนี้ครับผมนะแล้วมาดูช่วงท้ายกันนะ ช่วงท้ายผม จะเช็คให้นะ นี่ วันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวขับแบบ ไกลมากนะครับนะ ก็เดี๋ยวจะพยายามนะขับให้เพราะมันไม่ได้เป็นถนนใหญ่แล้วนะมันเป็นซอกซอยนะครับนะเดี๋ยวพยายามนะครับพยายามเดี๋ยวขับให้ดูนะครับผมนะนี่เมสปอนเดิมโรงงานดูดิ คมกริบเลย รายละเอียดนะ detail ยางเยิงอะไรครบอยู่นะ นี่อ่ะเดี๋ยวมาดู ช่วงท้ายเป็นไงบ้างเคยติดแก๊สไหม นะนี่ไม่มีเจาะรูนะครับนะ ไม่มีเจาะรูซ้ายขวาเลยนี่ครับไม่มีเจาะรูนะครับคันนี้แล้วก็ยางอะไหล่นะครับนะยางอะไหล่นะครับแม่แรงนะครับนะอยู่ครบแล้วก็ที่ไขล้ออยู่ครบนะครับผมนะประมาณนี้เลยพื้นผมก็ประมาณนี้นะครับนะดังดังไอ้นี่หน่อยนะ ไอ้ผมบางไอ้นี่ไว้ <laughs> วางไอ้ตัวถอดล้อไว้โอเคครับนะเดี๋ยวลองไปสตาร์ทเครื่องแล้วก็ลองไปการเข้าเกียร์การขับขี่กันนิดหน่อยนะอ่าวันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวเหมือนเดิมนะครับนะ <laughs> ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ผมเปิดในราคานะครับฟังหรือยัง นะหรือฟังทีเดียว กุญแจอะไรไม่รู้เนี่ยเยอะแยะเลยแล้วก็มีกุญแจไอ้เนี่ยจอดแปะได้นะล็อกได้ไอ้ตัวเนี่ยกุญแจตัวเนี้ยล็อกตัวเนี้ย นะครับนะ พี พี เอฟ ซี ไม่ยากครับผม แต่เตอดังหมดนะ ระบบไฟติดครบหมดเลยดูดิ ออโต้แท้โรงงานนะ ปิดพัดลมก่อน แอร์หนาวมากคันนี้ โอ้ตาติดง่าย ตาติดง่ายปิดเปิดแอร์ อ่าเปิดแอร์แล้วไป อ่าแล้วลองไปดู อ่าแล้วก็มีเสียงสั่นตรงนี้หน่อยนะแล้วผมหาอะไรยัดยัดให้นะ อ่าแต่เวลาขับปกติก็ไม่ดังแล้ว เออโอเคนะ อู้ขับขับดีนะ มันนุ่มนะครับนะนี่มีสีส้มๆขึ้นเหมือนเดิมครับช่องผมน้ำมันจะหมดนะนะขับไปรีวิวไม่รู้ดับกลางทางตรงไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> มีพี่ๆ เอฟ ซี ตรงไหนบ้านอยู่ใกล้นะครับก็ช่วยผมหน่อยนะครับถ้ามันดับนะ <laughs> อ่าไป ดูที่ปัดน้ำฝนอะไรนะครับนะอ่าเช็ค ไม่ต้องห่วงครับ นะอ่า เช็คให้เรียบร้อยอ่า อ๋อเราเคยได้สดแน่เป็นออโต้ซะด้วยนะโอ้เกียร์เปลี่ยน smooth เกียร์เปลี่ยน smooth นะครับเกียร์เปลี่ยน smooth มากนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยคันนี้เกียร์เปลี่ยน smooth มากโอ้ก็ ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วมันไม่ได้ถิ่นผมอะนะ เดี๋ยวผมอ่าขอรีวิวการขับขี่ประมาณนี้แล้วกันนะ อ่านี่โหเกียร์เข้าง่ายเข้านิ่มเลยอะ แล้วมันก็ขับดีนะ มันขับดีมากๆเลยล่ะ ใช้คำว่าขับดีมากๆอ่ะขับนุ่มขับหนิบ ขับนิ่มโอ้โหมีสาวสาวด้วยไหมล่ะ อ่า เออบรรยากาศการรีวิวดีดี <laughs> โอเคครับนะฟังราคากันนะ ฟังราคากันนะ ผมเอาอย่างนี้ สามหมื่นสองพันบาทสามหมื่นสองพันบาทนะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองแน่นอนนะครับกันแดดกันฝนนะครับนะนี่แล้วก็เป็นกระจกออโต้อย่างนี้เลยดูดูเนี่ยผมไม่ได้เปิดนะเนี่ยนี่เดี๋ยวขึ้นลงอย่างนี้เลยลื่นๆนะครับนะ โอ้โหจบแล้วสามหมื่นสองพันบาท ผมขอราคานี้เอาไปโอนอย่างเดียวภาษีครบหมดแล้วนะภาษีครบหมดนะครับผมนะไม่รู้มีประกันหรือเปล่าแต่เขามีป้ายประกันอย่างนี้ด้วยนะ นะป้ายภาษีครบนะครับนะภาษีถ้าจะต่อก็ต่อเต็มที่ก็แค่ปีเดียวน่ะมันไม่ได้เยอะแยะอะครับ นะแต่ยังไม่ขาดนะภาษีไม่ขาดนะคันนี้ หูแอร์โคตรเย็นใช้คำว่าโคตรเย็นแอร์ หนาว ใช้คำว่าหนาวเปิดยังไงเนี่ยโอ้ยเปิดติดด้วยเอาละว่ะ เอาละว่ะ เทปเก่าเปิดติดด้วย เออ ให้มันได้อย่างนี้ดิ <laughs> โอ้แล้วภายในมันดูดิดูดิคอนโซลสวยไม่มีแตกเลยนะคอนโซลสวยไม่มีแตกนะโหปกตินะไอ้ขับมิตซูเนี่ยช่องแอร์ต้องล้มเนี่ยคันนี้ช่องช่องแอร์ล้มเรื่องปกติแล้วนะ แต่สวยนะคอนโซลเนี่ยสวยหมดเลยนะแต่เนี่ยปกติต้องแตกไอ้พวกนี้ต้องแตกต้องกรอบ ไม่กรอบไม่แตกนะแล้วดูดิพวงมาลัยดูดินี่ดูดิ คมกริบเลย แต่เตอดังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนะติดครบหมดเลยอ่ะแล้วก็เกียร์เกินเนี่ยเห็นไหมเกียร์ P จอดนะนี่ก็จอด P มีไฟบอกนะออโต้แท้โรงงานใครหาให้ลูกนะหัดขี่นะหัดขับนะครับผม จอบตอบโจทย์นะบางคนนะไปหาเกียร์ธรรมดาให้ลูกขับนะอันตรายผมบอกให้มันจะมัวเด็กก็จะมัวมัวมองแต่เกียร์เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมัวมองแต่เกียร์เรียบเรียบร้อยเข้าเสาไฟเข้าคูน้ำมั่งอะไรมั่งนะแต่คันนี้นะครับ นะไอเดินหน้าก็ดีเนี่ยดีอย่างเงี้ยนะดีอย่างเงี้ยจอดก็ N เนี่ยจอดอยู่ที่บ้านก็ล็อกไปเลยเนี่ยจอด P เนี่ยนะถอยหลังก็ R เหมือนรถกระบะเลยทั่วไปนะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะ หัดขับได้เลยสบายสบายอู้กระจกลงลื่นนะกระจกลงลื่นนะนี่กระจกลงลื่นเลยสี่บาน นะอ้าว ไอ้มีบานหลังนี่มีบานหลังมีบานหลังมีหลังหลังลื่นหน่อย มีบานหลังลื่นหน่อยแต่แต่มอเตอร์นะ มอเตอร์ทำงานนะบานหลังลื่นหน่อยอ่ะ ก็เดี๋ยวผมก็เจอพร้อมๆ เอฟ ซี เนี่ยเอาจริงๆจังๆไปเลยนะ รีวิวแบบจริงใจนะโอ้โหโคตรชอบเลยมันติดได้ไงเนี่ย มันใช้ใส่แผ่นแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยแผ่นอะไรเนี่ยแผ่นเนี้ยเกิดไม่ทันเนี่ยผมเนี่ย เนี่ยติดหรือเปล่าใส่แบบไหนวะเนี่ย ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เสี่ยงเดี๋ยวเอามียา โอ้โห เฮ้ยใส่ไปแล้วน่ะ ติดไหมน่ะ เฮ้ยมันสามารถเสียบแจ็คได้นะ เนี่ยสามารถเสียบแจ็คได้เนี่ย ติดไหมน่ะเพลงอะไรอ่ะ เอาออกก่อน เอาออกได้ ผมไม่รู้อ่ะเอาไปไปไปหาทำเอง ไปหาทำเอานะผมเล่นไม่เป็นหรอก เกิดไม่ทันฮะ <laughs> โอเคครับนะสามหมื่นสองพันบาทนะส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะครับคันนี้นะครับใครเร็วก็ได้ไปกับเจ้ามิตซูบิชิเลนเซอร์ครบจบนะเช้ามาสตาร์ทติดขับได้นะครับผมนะต้องเติมน้ำมันนะต้องเติมน้ำมันอย่างผมสตาร์ทติดขับได้แน่นอนถ้าไม่เติมน้ำมันก็ไม่ติดขับก็ไม่ได้ดิใครซื้อตอนนี้แถมแว่นไปด้วยนะ <laughs> รถมือเดียวนะครับรถมือเดียวบอกอีกทีนะเป็นรถมือเดียวนะครับรถเป็นของข้าราชการนะครับเป็นของไอ เขาเรียกว่ากรมอะไรนะอ่าการไฟฟ้า นะครับเขาทำงานการไฟฟ้าแล้วก็เกษียณนะครับนะส่งต่อมานะครับนะ อ่ามีบัตรมีบัตรแต่ผม แล้วแล้วหาหาบัตรยืนยันให้ดูไม่เชื่อแล้วผมหาบัตรยืนยันให้ดู นะครับนะมานี่สามหมื่นสองพันบาทเท่านั้นนะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับนะนี่จอดอยู่ในลุ่งในร่มอย่างนี้นะสีสีไม่สวยนะแต่ก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดนะครับผมนะอาจมีแตกนะครับนะอาจมีแตกรอบคันบ้างนะครับผมนะแล้วก็ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับนะเป็นแม็กขอบสิบสามอย่างนี้นะครับนะแล้วก็ยางโตๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะ โอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจกับเพจรถบ้านมือสองของเรานะครับผมนะแล้วคลิปต่อไปนะครับจะมีรถอะไรมานำเสนอให้ให้พี่ๆ เอฟ ซี ของเราได้ชมนะครับผมนะก็โปรดติดตามนะครับนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะ เป็นกำลังใจกันเยอะๆนะครับใครที่ไม่ทันคันนี้ไม่พลาดคันนี้นะครับผมนะไม่ต้องห่วงนะครับนะ มีคันอื่นนะครับต่อไป ตลอดติดตามไว้แล้วกันนะครับนะ โอเคครับใครที่นะไวนะครับนะ ส่งนะครับมัดจำขั้นต่ำนะครับ ห้าพัน บาทนะครับนะมัดจำขั้นต่ำ ห้าพัน บาทนะครับนะ ถ้าหรือว่าจะมารับเองก็ได้นะครับนะมารับเองให้ มีส่วนลดนะครับนะไม่ต้องต่อผมมีส่วนลดให้แล้วก็ดู เป็นเซ็นทรัลล็อกทั้งหมดสี่บานเลย ล็อกแล้ว